ครับผมก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังเจอในครั้งสำหรับเกม Minecraft นะก็วันนี้ตอนแรกว่าจะมาสร้างปราสาทตามที่หลายๆคนขอเข้ามานะครับ แต่ว่า สร้างไปสร้างมานะครับ มันก็ออกเป็นอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับ จะเรียกว่าปราสาทก็ไม่เชิงนะ แต่ว่า มันก็ดูไปดูมาคล้ายโรงงานเหมือนกันเนาะมีปล่องข้างบนด้วยนะครับ แต่ว่าเอาว่ามันคือบ้านแล้วกันนะ วันนี้จะมาสร้างบ้านหลังนี้กันนะผมเป็นบ้านสไตล์แบบ ทะเลทรายหน่อยๆเนาะใช้บล็อกทรายแดงกับบล็อกทรายนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ข้างในนะก็จะเป็นแบบ โล่งๆเลยนะครับ อันนี้ผมเติมเสาเข้าไปนะให้มันดูแบบ คล้ายๆปราสาทแต่ยังไม่คล้ายอยู่ดีนะครับ โอเคก็เป็นบ้านแบบโล่งๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ อาจจะต่อเติมห้องเข้าไปอีกใต้ดินชั้นใต้ดินอะไรอย่างนี้ นะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะฮะโอเคเราเติมอันนี้คือเติมห้องเข้าไปข้างล่างนะครับ ทำเป็นห้องข้างล่างเพิ่มอีก อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านในวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างเลยดีกว่านะครับ เราก็มาเริ่มจากการวางฐานก่อนเหมือนเดิมนะฮะเราวางประตูไปก่อนนะครับประตูคู่สองอันอย่างนี้นะครับ แล้วก็จากบล็อกนี้นะไปถึงบล็อกนี้ คือสิบบล็อกนะครับผมตรงนี้สิบบล็อก อันนี้ก็สิบบล็อกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะฮะ จากบล็อกนี้นะครับบล็อกแรกไปถึงบล็อก นี้นะครับยี่สิบสี่บล็อกนะฮะฝั่งนู้นก็ยี่สิบสี่เหมือนกันนะครับบล็อกที่ผมใช้จะเป็นบล็อกอันนี้นะ เป็นบล็อกเนี้ย ลายนี้นะครับผม สำหรับผนังของบ้านหลังนี้จะมีสองชั้นนะผมด้านในกับด้านนอก เราก็จะสร้างด้านในก่อนนะ วางบล็อกเป็น smooth นะครับ red sandstone วางตัวนี้ ตามด้วยบล็อกแบบมีลายอันนี้นะสามชั้นนะหนึ่งสองสาม แล้วก็ตรงนี้เป็นสองช่องนะ วางขึ้นมาหกบล็อกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันจะเท่ากับอันนี้พอดีนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ แล้วก็เว้นหนึ่งช่องแล้วก็วางเหมือนกันนะหกบล็อกนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ชั้นสองนะครับ ฐานชั้นที่สองวางไปเลยฮะ สำหรับลวดลายที่จะวางนี่คือ ไม่จำเป็นต้องเป็นบล็อกมีลายบล็อกไม่มีลายอะไรก็ได้นะครับ คือแล้วแต่ความชอบนะ เราก็วางชั้นบนสุดนะครับผม วางต่อกันมา ให้มันเสมอกับฐานตรงนี้นะครับ ตรงกันอย่างนี้นะโอเค ฝั่งนี้ด้วยนะครับ เราจะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะทีนี้ตรงที่ว่างๆเนี่ย เราจะใช้เป็นบล็อกอ่า อันนี้แล้วกันนะบล็อกนี้ วางอุดไปให้หมดเลยนะครับ พอเราทำเสร็จหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับผนังด้านในนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยฮะ ทีนี้จะมาวางด้านข้างต่อนะครับสำหรับผนังด้านใน เราวางนี้ต่อมาเลยครับเป็นบล็อกแดงนะตามแนวที่เราวางไว้ตอนแรกด้านหน้านะฮะ วางต่อมา แล้วก็อันนี้ชั้นสามเป็นบล็อกขาวนะฮะ ทีนี้ชั้นสี่ชั้นห้าเนี่ยผมจะทำเป็นอ่าเว้นไว้วางเป็นหน้าต่างด้วยนะสำหรับบางช่องนะเราก็วางตามนี้เลย เป็นขาวออกมาสองอันนะตามด้วยบล็อกแดง แล้วก็รั้วนะครับแล้วก็บล็อกแดงอีก แล้วก็รั้ว แล้วก็บล็อกแดงสองอันนะครับรั้วสองอัน บล็อกแดงสองอัน แล้วก็มาที่ฝั่งนี้วางเหมือนกันนะขาวสองอัน แดงหนึ่งอันแล้วก็รั้วสลับกันเดี๋ยวนะ รั้ว แดงรั้ว แดงสองแล้วก็รั้วสอง จะเห็นว่ามันมามันจบกันพอดีตรงนี้นะครับนี่เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะฮะส่วนชั้นหกนะผมเราก็วางเป็นบล็อกขาวนะปิดมาเลยนะครับตรงนี้ปิดมาเลย แล้วก็ชั้นเจ็ดเนี่ยจะใช้เป็นบล็อกแดงนะครับ ที่เราวางมาตรงนี้ต่อมาเลยนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของผนังด้านในนะ ด้านข้างนะครับลักษณะอย่างนี้ เราก็ทำแบบเดียวกันเลยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะมาในส่วนของตัวเสาตรงมุมนะครับผมก็วิธีการวางนะใช้เป็นบล็อก smooth red sand นะวางต่อมาสามบล็อกอย่างนี้สามบล็อก วางต่อมาก็ใช้เป็นบล็อก smooth sandstone ธรรมดานะขึ้นมาสี่ชั้นนะผมหนึ่ง สอง สาม สี่ต่อขึ้นมา แล้วก็ชั้นต่อไปเนี่ยใช้เป็นบล็อก อ่าไอ smooth red sand นะปิดไป ตรงนี้ก็ใช้เป็นบล็อกอันนี้นะที่ต่อมาวางปิดไปจะได้เป็นลักษณะเป็นเสาอย่างนี้นะผมแล้วก็ทำเสาเนี้ยกับอีกสามมุมที่เหลือนะ ทีนี้จะมาเริ่มทำผนังด้านนอกกันนะแล้วก็ทำจากตรงนี้ด้านหน้าทางเข้าก่อนนะครับ ใช้เป็นบล็อก อ่าบันไดก่อนแล้วกันบันไดนะฮะวางตรงนี้นะครับ ลักษณะหงายขึ้นหงายขึ้นอย่างนี้ แล้วก็วางมาถึงอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ ข้างล่างลองเป็นบล็อกลายนะลายขาว เรียกบล็อกลายขาวแล้วกันเรียกง่ายดีนะ แล้วก็ ใช้บล็อกเรียบแดงนะครับเรียบแดง smooth red sand นั่นเอง วางต่อขึ้นมาสองอัน ขึ้นมาอย่างนี้ เราก็ใช้ลายขาวนะครับลายขาว วางต่อตรงนี้ด้านหน้า ตามด้วยบล็อกลายแดงนะตรงนี้ จากนั้นใช้บล็อกเป็นอ่าบล็อกครึ่งอันนะครับ sandstone ครึ่งอัน วางปิดมาโอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับผนังด้านนอกด้านหน้านะครับ อ่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ ส่วนด้านข้างนะก็คล้ายๆด้านหน้านะครับ วางบันไดต่อมาเหมือนกัน นะ แล้วก็ เป็นบล็อกอ่าเรียบแดงนะครับสองอันเรียกง่ายเดียวเรียกเรียบแดง แล้วก็ลายขาวนะครับลายขาว วางตรงนี้ชั้นล่าง ตามด้วยบล็อกครึ่งอันเหมือนกันนะครับ ครึ่ง อ่า ครึ่งแผ่น ครึ่งแผ่นเหมือนเดิมนะครับ อาจจะเติมลวดลายนิดหน่อยโดยการใช้เป็นบล็อกลายแดงนะ ให้มันตรงกับเสาตรงนี้นะครับ เนี่ยยื่นออกมา เนี่ยมันก็จะดูมีมิติ <laughs> ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะสร้างอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ตรงปิดหลังคาแล้วนะครับผม ทีนี้จะมาสร้างตรงนั้นก่อนแล้วกัน ไอ้ตรงปล่องๆนะครับ สี่ปล่องนะ วิธีการสร้างเนี่ยเรามาที่ตรงเสาที่เราวางไว้นะครับ ตรงนี้ตรงมุมเนี่ย วางต่อขึ้นมาสามบล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ออก เอาแค่ตรงนี้นะครับ แล้ววางต่อไปเก้าบล็อกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็วางให้มันชนกันนะ เราจะได้มาเป็นปล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งปล่องนะครับ โอเค เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ทุกมุมเลยฮะ ให้มันมีสี่ปล่อง พอได้มาสี่อันอย่างนี้นะฮะ เราเข้ามาข้างในฮะ แล้วก็วางเป็นบล็อกเรียบขาวนะครับ วางเฉียงเข้ามาอย่างนี้นะครับ วางไปในวงในนะ วางในวงในแล้วก็วางให้มันครบ พอครบวงเสร็จปุ๊บ เราหยิบเป็นลายแดงนะฮะ ลายแดงออกมา แล้วก็วางต่อมา ให้ครบวงเหมือนกันนะครับ เราก็วางอย่างนี้ไปเลยให้ครบสี่อัน สี่ สี่ปล่องนะฮะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เราก็วางให้ครบสี่ปล่องนะ พอได้สี่ปล่องมาอย่างนี้เราก็เริ่มปูหลังคาเลยฮะ โดยใช้บล็อกเป็นเรียบขาวนะ ปูไปเลย ให้ทั่ว พอปูหลังคาเสร็จจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ใช้สีขาวปู จะเห็นว่าผมเติมตรงนี้มาด้วยนะ ก็ใช้เป็นบันไดแล้วก็วางเป็นบล็อกลายแดงพาดไปแค่นั้นเองนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะสำหรับบ้านปราสาททรายนะฮะ ก็จบไปหนึ่งแล้วสำหรับวันนี้นะฮะ อาจจะมีบางคนสังเกตได้ว่าที่สร้างให้ดูวันนี้กับที่มีอยู่แล้วตอนแรกเนี่ย มันมีบางจุดที่ไม่เหมือนกันนะ ซึ่งอันนั้นผมเองก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้ทำไมมันไม่เหมือนกันนะ เนี่ยดูเสาดิ แค่นี้ก็ไม่เท่ากันแล้วนะครับ <laughs> อย่างช่วยเลย เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่มีคำถามอะไรสามารถถามเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าใน Facebook ใน Fan page นะครับผมตามเข้าไปกดไลค์ไปพูดคุยกันได้นะฮะ คลิปอื่นๆอยู่ใน channel นะครับผม โอเค ถ้าไม่มีแล้วเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ